ฝากมวยชอบนะครับศุกร์ที่ 3 พฤศจิกา66 ครับ 2 รายการเลยทั้ง เพชรยินดีและก็วันลุมพินีครับคู่แรกเพชรยินดีนะครับก้องมีชัยเจอกับแคนชัยคู่นี้ก้องมีชัยตั้งต่อ 710 นะครับลงทุน 1,000 ได้ 710 บาทครับฝีมือดูเป็นรองนะครับแต่ว่าเคยชนะมาสำหรับก้องมีชัยครับชอบลูกดื้อกล้าออกกล้าเตะกล้าต่อยนะครับก้องมีชัยดูว่าต้นๆอาจจะช้ากว่าแต่เบียดไปแล้วชอบลูกสู้ทรหดธาตุทรหดแล้วก็ลูกแข็งแรงครับรวมถึงก้องมีชัยเป็นมวยในรายการด้วยคู่แรกผมออกก้องมีชัยครับคู่ที่2โรบอคอปกับใจสิงห์ใจสิงห์ตั้งต่อ 780 นะครับผมดูใจสิงห์ฝีมือดีกว่านะ มีศอกในระยะประชิดด้วยอันตรายเลยแหละครับคู่นี้นี่ช่างเช้าเสร็จไปแถลงข่าวมวยรอบปูนเสือตอนบ่ายต่อแล้วตอนเย็นก็กลับมาชกคู่ที่2น่าจะเริ่มขึ้นสังเวียนประมาณ 18:30 น.นะครับช่วงหลังๆดูว่าโชว์ไว้สวยด้วยชนะน็อกคู่ต่อสู้ทั้ง2ไฟเลยผมชอบใจสิงห์ครับคู่3เรทเบียดเบียดนะครับเชื่อว่าต้นๆนี่ไม่ได้กินปะตักนินง่ายๆแน่สำหรับเพชรมนตรีแต่ปะทะไปแล้วชอบลูกแข็งแรงลูกเบียดในติดตัวคู่เอกของรายการครับแก้มือล้างตากันอีกครั้งหนึ่งเวท117แปะยิ้มเคยแพ้มาน้ำหนักปล่อยจะน้อยกว่ามังกรเหล็กประมาณโล2โลประมาณเนี้ยนะครับต้นเกมยังไม่เร่งเนี่ยดูฝีมือแป๊ะยิ้มดีกว่านะส่วนวงในแน่นอนครับของชอบของทั้งคู่ ของชอบของทั้งคู่อยู่แล้วนะครับในต่อในมีแทงสู้กันแน่นอนครับถ้าแปะยิ้มจะแพ้ก็แพ้ปลายแพ้ลูกแข็งแรงนะครับต้นผมดูว่าแปะยิ้มดีกว่าเข้าไปก่อนค่อยแต่งตัว เรทก็เบียดเบียดครับ ส่วนช่วงหลังอีก4คู่ของเพชรยินดีนะครับทางเพจมวยเด็ด789ชอบไปที่อัจฉริยะชนะศึกเพชรดาราและก็อินทรีดำครับวันลุมพินีฝากไว้ที่ก้องไกล ET เด่นเกียงไกลแจ็คน้องแชมป์และก็เพชรลีลาอยากลุ้นมวยกับเอกชุมพรฝากพี่ๆทุกท่านไว้ใช้บริการด้วยนะครับ @mu389 ขอบคุณครับ